เด็กบ้านนอก in Japan สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันหยุดนะคะ แต่ว่าได้เข้าสวนตอนเย็น ตอนเช้าเข้ามาชั่วโมงเดียว เมื่อคืนนอนตี 2 กว่าๆ กว่าจะเลิกงานก็กลับบ้านมาถึงก็ตี 1 มาเบิ่งหยังจิจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่สวยงามไหมคะ ไอ้สมสวยงามบ่ อะไรนะ หน่อไม้ฝรั่ง ได้เวลาแล้วนะคะ ได้ฤกษ์แล้วนะคะเนี่ย ซื้อเมล็ดมา 30 บาท 100 เยน 30 บาท แล้วก็เอามาห้อยทิ้งไว้อยู่นี่ ตั้งแต่ห้อยทิ้งไว้ก็บ่เคยหดน้ำจักเทื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดือนเคิ่ง ขอสารภาพนะคะ โรยฝากพระแม่ธรณี <laughs> ฝากเทวดาเอาไว้ แล้วก็ถึงเวลามาย้ายบ้านให้มันนะคะ <laughs> วันนี้ฝนจะตกตอนเย็น เก๋ก็เนี่ย จะเอาต้นหน่อไม้ฝรั่งนี้ไปลงแปลงนะคะ เก๋จะเอาไปลงแปลงนู้น พื้นที่ตรงนู้นนะคะ ยังไม่หมด เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่ง ดู ฝากเทวดาไว้ บ่เคยหดน้ำ บ่เคยหยัง มึงหาหญ้ากะหก หญ้า ต้นหญ้ากับหน่อไม้ฝรั่งแนมบ่ออกเลย อันนู้นเก๋ปลูกฟักทองแล้วนะ ฟักทองที่เก๋โรย ที่พี่หน่อยส่งมาให้เก๋ พี่หน่อยศิริชา เก๋เอาไปปลูกแล้วนู่น มีฟักทองญี่ปุ่นด้วยสองต้น แล้วก็ฟักทองที่เป็นซุปฟักทองญี่ปุ่น ลูกยาวๆอีกสองต้น เหลือนั้นก็เป็นฟักทองพันธุ์คางคกที่พี่หน่อยให้เก๋มานะคะ ส่วนแปลงตรงนี้ที่เก๋ขึ้นมายืนอยู่นี่ คืออันแปลงรองผัก เพราะมันคู่กันแท้หน้าข่อยเนี่ย เบิ่งข่อยยืนให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ความสูง อันนั้นอะไรนะ ผักสลัดนะคะ กำลังออกดอกละ เก๋จะเก็บเมล็ดมันตัวนู้น เล็ดออก ส่วนอันนี้มันเทศญี่ปุ่นนะคะ ปลูกไว้เทิงกะแทนานี่แหละ ยามฝนตกมันจะได้อันนี้ โอ้ย ข่อยมายืนเหยียบมันเนี่ย แล้วดินมันสิแน่นเด้เนี่ย กะหล่ำปีขายเสาละสองกอ เสาละสองหัวสามหัว สิเบิดแล้วจ้ะ สองแถว แล้วก็เขียวงาม เขียวหญ้าอ่อนๆ ตรงมุมนู้น สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมาก มันเป็นเผือกนะคะ แต่ว่ามันท่วมด้วยดงหญ้า เดี๋ยวอาทิตย์นี้คงจะได้ทยอยเอาหญ้าออกให้มัน ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่รู้เลยจะปลูกอะไร สงสัยจะปลูกสลัดนะคะ หว่านเบี้ยสลัดเอาไว้ตรงนู้นละ ต้องจัดการทำสงครามกับหญ้าก่อน ค่อยทำแปลงผักสลัดสองร่องตรงนี้ ไปค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเก๋พาไปเบิ่งแปลงผักฝั่งพุ่น นี่คือบรรยากาศแปลงผักของฝั่งนี้นะคะ ถั่วอะไรนะ ถั่วลันเตา แก่แล้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวเก๋ต้องรื้อแปลงออก คงไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ตรงถั่วลันเตาเนี่ยปล่อยเพราะว่าต้องปล่อยเว้นว่างเอาไว้ให้เครือฟักทองมันเลื้อยไป ก็จะมีตรงนู้นอะเลยแปลงอันนั้นไปจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น เดี๋ยวเก๋พาไปดูแตงกวาญี่ปุ่นแป๊บนึงก่อนปะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปอวดบักแตงกวาญี่ปุ่น ได้เก็บขายเก็บกินได้เก็บแจกแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บักแตงกวาเก๋ มาอวดบักแตงกวาญี่ปุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ นี่ งามบ่จ้ะ อันนี้ตัดขายได้แล้วนะคะเนี่ย หน่วยซ้ำนี่ ขาย 3 หน่วย 100 เยนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกละ 10 บาทนะคะ ถ้าเฉลี่ย 100 เยนประมาณ 30 บาท เนี่ย ลูกละ 10 บาท นู่นอีก นี่อีก หลังจากนี้จะเก็บเกี่ยวแตงนะ ยาวเนี่ย ร่องนี้จะเป็นร่องแตง แตงกวาญี่ปุ่น ยาวไปถึงนู่นเลยจ้ะ อันนี้คือเก๋ซื้อต้นมันมาแล้ว ก็เลยได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเร็ว เพราะว่าเก๋ไม่ได้เพาะเมล็ดเองตัวเนี้ย ซื้อที่เขาเพาะเมล็ดมาแล้ว ส่วนตรงนู้นจ้ะ เก๋เพาะเมล็ดเอง เก๋พาไปดู นี่นะคะ อันนี้เก๋หยอดเมล็ดเอง ก็คือรุ่นนี้เก็บแล้ว ประมาณสักปลายๆ รุ่นโน้นก็จะได้เก็บเกี่ยว จะได้มีแตงกินแตงขายตลอดช่วงนะคะ เรียนผิดมาจากปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยเรียนถูกแล้วค่ะ โอ้ こんにちは。
あ、こんにちは。なんか降りそうだね。
そうですね。 <laughs> หลังจากนี้ฝนจะตกนะคะ คุณป้าบอก โอ้ ทำไมนี่มันเหี่ยวอ่ะ ทำไมมันเหี่ยวอ่ะ มีหนอนอะไรมากัดมันหรือเปล่า ทำไมมันเหี่ยวเนี่ย หักเหรอ เก๋จับมันไปหมุนไปมัดแล้วมันหักเหรอ ทำไมมันถึงเหี่ยว แปลก ก็ไม่หักเนี่ย แปลก แตงกวา โอ้ย ฝนสิตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เก๋สิได้ไปปลูกอันหน่อไม้ฝรั่งบ่เนี่ย <laughs> แตงนี่ยังไม่ได้นี่เลยเนี่ยยาวๆอย่างเงี้ย ต้องผูกจับมันผูกใส่อันนี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพันกันมั่วตัว พันกันมั่วซั่วบ่งาม มันจะไม่เป็นระเบียบ โอ้ยเก๋ต้องตัดแล้วเนี่ย เร็วมากเลยเมื่อเช้ายังไม่ได้ตัดนะมาดูแล้วเมื่อเช้าตัดไป 5-6 ลูกเมื่อเช้า พอมาตอนเย็นเนี่ย ถ้าแตงกวานี่ถ้ามันได้เริ่ม อันนี้แล้วนี่แบบเก็บทุกวันเลยค่ะแตงกวาเนี่ยออกลูก ทุกเขาเรียกอะไรอะ ทุก <laughs> เรียกไม่ถูกทุกก้านใบอะทุกก้านใบมันจะมีลูกเงี้ยมันจะติดลูกทุกก้านใบอะทุกก้านใบติดลูกหมดเลย ไปค่ะพอละมือนี้มาคลิปสั้นๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเก๋จะโอ๊ย เก๋จะเอาอันนี้ขึ้นนะมันหักแล้วเนี่ยนะมันเนี่ยโอ้ หักแล้วหนึ่งอัน แล้วเก๋จะเก็บอันนี้ขึ้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปปลูก หน่อไม้ฝรั่งจ้ะฝนมันจะห้ามเก๋ก่อน ว่าแต่มานั่งถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้แปลงหน่อไม้ฝรั่ง1แปลงนะคะ1แถว เหลือหดน้ำจ้ะ วงหันฝนเทเบิ่งพยากรณ์มันบอกว่าฝนจะตก ตกอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตก <laughs> จะบอกจังไสดี ดินก็บ่เปียกเบิ่งเนี่ยตกแบบ ตกอีหลีอยู่จาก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  ใส่พ่อเฉพาะหน้าดินซื่อๆฮอดดินก็บ่หญ้าก็บ่เปียกฮ้อนย้อน สุดท้ายเก๋ก็ต้อง ขนน้ำ <laughs> หดผักคือเก่า <laughs> เงินหลาย <laughs> ปั่นจักรยานปลูกได้เครื่องร่องอันนึกงึดตรงที่ว่าปั่นจักรยาน ปลูกได้เครื่องร่องแล้วก็ปั่นเข้าบ้านนะปั่นจักรยานหนีฝนเข้าบ้านไป <laughs> เกือบฮอดบ้านแล้วฝนสิหยุด <laughs> บ่พอ10 นาที โอ้ยฝนหายหยังมันคือตกหน่อยแท้ละอุตส่าห์ตั้งความหวังว่าสิบ่ได้รดน้ำผักจัก 3-4 มื้อ ตกมาอีกจักหน่อยแหน่แม่เทวดา มาพระพิรุณ พระพิรุณเงียวมาให้อีกจักหน่อยแหน่ พ่อ <laughs> ข้าน้อยสิบ่ต้องอันขนน้ำหดผักนี่นะ บ่ซั่นโอ้ยขนน้ำหดผักขี้แตกขี้แตนเลยอาทิตย์นี้คันฝนบ่ตกจักมื้อนี่นะ งานเข้าเลยแปลงผักก็บักอย่างพื้นที่ก็หลาย <laughs> น้ำก็อยู่ไกลๆ <laughs> งามบ่จ้ะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเก๋เก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วเก๋มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งจักเทื่อเด้อจ้ะ แปลงอันหน่อไม้ฝรั่งเก๋มันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวต้องอันตอนนี้มันยังต้นน้อยอยู่เก๋ยังบ่ เคยหยังนะหาเสา หาเสือกมาค้ำยันให้มันดอก อีกจักเดือนพุ่นละจ้ะ เอาเดี๋ยวหดน้ำรอบเดียวนี่ล่ะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เทวดา ให้พระพิรุณเพิ่นซอยหดให้ อีกจักเดือนจังมาเฮ็ดข้างให้มัน ยามลมพัดมามันจะได้บ่เอ็นหนีต้นมันจะได้ตรงๆนะจ๊ะ บ่ซั่นเดี๋ยวมันสิบ่เป็นแถวให้ ไปละจ้ะ วิดีโอนี้ก็เกือบ10 นาทีเนาะ <laughs> แล้วพบกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อหน้าฟ้าใหม่ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกๆคน สวัสดีจ้า ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ทุกๆคอมเมนต์ และทุกๆกำลังใจที่มีให้เก๋นะคะ